สวัสดีครับพบกับช่องพี่อ๋อลูกอีสานแล้วก็ รัชนีมาแชร์นะครับวันนี้เราอยู่ที่ ทุ่งสำริดนะครับ ทุ่งสำริดคืออะไรนะเดี๋ยวเราจะ
อ่านชื่อเต็ม
เดี๋ยวเราจะ บรรยายให้ฟังนะ อนุสรณ์สถานวีรกรรมทุ่งสำริด เมืองพิมายนะครับเนาะ
พี่ไม้ อ่าพี่ไม้
เดี๋ยวเราจะไปดูประวัตินะบางทีเราอาจจะ ประวัติอาจจะไม่แน่นอนเราจะมีประวัติอยู่ด้านในเราจะไปอ่านประวัติให้ฟัง
มีไหมประวัติ
เดี๋ยวเรา มี
เอามีเหรอ
มีแน่นอนครับต้องมีประวัติการเป็นไปเป็นมาของทุ่งสำริด อันนี้นะ บุญเหลือนี่ไง
อันนี้น่าจะเป็น ประวัติเขาเรียกศาลสถิตดวงวิญญาณนางสาวบุญเหลือ
บุญเหลือนี่ก็คือง่ายๆก็คือย่าโมเรานี่นะ
อืม
เป็นตรงนี้เป็นจุดที่ ตั้งค่าย เป็นตั้งค่ายที่ทุ่งสำริด ตั้งค่ายเนี่ยครับ ศาลสถิตดวงวิญญาณนางสาวบุญเหลือและวีรชนผู้กล้าหาญชาวสำริดอำเภอพิมายได้ร่วมกันสร้างขึ้นในปีพศสองห้าสามสามโครงสร้างเป็นสระ ทางไทยแบบ อ่ากว้างห้าเมตรห้าเมตรภายในศาลมีรูปปั้นนางสาวบุญเหลือยืนอยู่ในท่า ถือคบเพลิงที่นำไปจุดเกวียนบรรทุกดินระเบิดของทหารลาวนี่นี่ จุด อ่าสู้รบกับทหารลาว ซึ่งเกิดเมื่อวันที่สี่มีนาคมพศสองสาม หกเก้า ชาวบ้านทุ่งสำริดและชาวโคราชได้ให้ความเคารพนับถือไม่ยิ่งหย่อนกว่าย่าโมและได้ยกย่อง เรียกนางสาวบุญเหลือว่าย่าเหลือของหลานน้องสาว
เดี๋ยวเราบูชาธูปเทียนดอกไม้ก่อนนะคะ
พวงอะไรพวงเท่าไหร่ยาย
อ่ะเดี๋ยวเราทำทานด้วยกันให้อาหารปลาด้วยไป
นี่ปิดทอง โอ้นี่
อันนี้น่าจะเป็น นางสาวบุญเหลืออ๋อนางสาวบุญเหลือและวีรชน อันนั้นเป็น นู่น คือก็ไหวได้สองที่แล้วมั้ง
อืม
แล้วเดินไปดูนู่นก่อนไป อันนี้เป็นศาลา จำลอง เรือนคุณย่าบุญเหลือ คำกล่าวขอพรท้าวสุรนารี รอบๆอนุสรณ์สถาน วีรกรรม ท้าวสุรนารีประจำเมืองโคราชบ้านเอง โอ้โหครั้งแรกเลยนะนี่ที่ได้มาพี่น้องเอ๋ย ทุ่งสำริด เดี๋ยวเราจุดธูปไหว้ บูชาวีรสตรีโคราช แล้วเราก็จะ ถวายน้ำแดงดอกไม้ปิดทอง
จุดธูป
แล้วก็จุดธูปตัวเลข
ขอ
เอ๊ะมีเซียมซีหรือเปล่าข้างในไม่น่าจะมี มีแต่เซียมซีที่แบบว่า เออมีนะนะหรือยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูจุดธูปก่อน
โตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังโหมธัมมังโหมสังฆังล้อม อัตตาลา ยาวินาศสันติขอโชคขอราบกับ แม่ย่าบุญเหลือสักหน่อย แกจะให้โชคให้ราบกับเรา ไปข้างใน
อ่ะเดี๋ยวเราจุดธูปตัวเลข ขอ เลขเด็ดกับ นางสาวบุญเหลือเนาะนางสาวบุญเหลือนางสาวบุญเหลือน่าจะเป็นน้อง คุณย่าโม
ย่าบุญเหลือป่ะ
อ่า ใช่แต่เขาเรียกนางสาวบุญเหลือย่าบุญเหลือน่าจะได้ แล้วจุดธูปเสร็จเราจะไป ปิดทองแล้วก็ถวายดอกไม้ น้ำแดงน้ำเปล่า ข้างในนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวเรามา เอ่อถวายพวงมาลัยปิดทองตรงจุดนี้นะคะ อ่าจุดนี้มีล้วงไหปิงปองด้วยเดี๋ยวเราไหว้คุณย่าโมเสร็จเราจะล้วงไหปิงปองนะคะ
นะโมพุทธายะยะยะเพื่อสังวิตอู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 
อ่ะแล้วแล้วก็มาถึงวินาที ระทึก จับลูกปิงปอง เพื่อเสี่ยงโชค และก็เพื่อเป็นแนวทางให้กับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน
สาม
ลูกแรกจับได้เลขสามค่ะเลขสาม
อย่าบอกงั้นหนึ่ง
ไม่รู้ อะไร
หนึ่ง
มองไม่เห็น
หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บ้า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 เจ็ดนี่
ไหน เจ็ด
เจ็ดดูยังไงหนึ่งเจ็ด เจ็ด
เห็นแค่นี้แหละ
ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ตัวเลขอันนั้นมันตาลูกบอลเขา
นี่ โอ้
เจ็ด
เจ็ดเอา
สามเจ็ดนะอันนี้เลขเจ็ดนะเลขเจ็ดอาจจะซีดไปนิดนึงแต่สายตาฉันยังดีอยู่
สามเจ็ด
สามเจ็ดอ่ะตัวสุดท้าย ไปที่ไหนก็ลวงสามตัว
โนไม่รู้ห้า
โอเค
สามเจ็ดห้า
สามเจ็ดห้า
เอาสองตัวไหม
ไม่ไม่พอแค่นี้พอ
เอา
เอาลงปิงปองได้สามเจ็ดห้านะคะเดี๋ยวเราจะไปลุ้นเลขธูปที่อยู่ข้างล่างตรงโน้นว่าเป็นเลขอะไรจ้ะ
สามเจ็ด
สาธุสาธุโอ้ครั้งแรกในชีวิตจริงๆแล้วที่ได้มาที่นี่ อยู่น่าจะตั้งอยู่เขตอำเภอโนนสูงหรือพี่พี่ไม้ก็ไม่รู้แต่ว่าใกล้บ้านก็ไม่เคย
ดาบจริงนะเนี่ย ดาบจริงเนี่ย ดาบจริงเลยเนาะเนาะ
ก็ไม่เคยมา ไม่เออแต่เนี่ยน่าจะดาบจริงหรือเปล่าเนี่ย
จริง
อะไรนะเขาเขาอ่านว่าอะไรนะ เอาเอาพวงมาลัยออกเลย
นะโม
อันนี้น่าจะเป็นดาบของจริง
อุ้ย
จริงไหมนักไหม
ฮักเบี้ยเลย
โอ้สาธุ
ผมชอบเรา
ออกไม่ได้แต่ว่า
เนี่ยของจริงเลย
น่าน่าจะยกใส่หัวได้แหละเขาถึงทำไว้อย่างเงี้ยอืมถ้างั้นเขาจะไม่ให้
เนาะ
นั่นออกมาหรอกอืม โอ้ดาบน่าจะเป็นดาบ
จริงจริง
ที่คุณย่าโม
แล้วมันเหลือใช่เปล่า
ออกศึกเออยาบุญเหลือหรือคุณย่าโมแหละน่าจะใช่
อืม ทักไม่ได้เนี่ย
น่าจะฝืดเลยแหละแต่ว่าน่าจะของจริงแหละดูจากดามเก่ามากเลยอ่ะ
ของจริงของจริง อืม
โอ้
ของจริงเลย โอ้โห
เมื่อกี้นี้เราได้สัมผัสดาบคุณย่าโมแล้วก็คุณย่าบุญเหลือน่าจะเป็นของจริงแหละนะคะ เอามาไว้ให้ประชาชนและลูกหลานชาวเมืองโคราชได้ รับชมเนาะมามามาลุ้นตัวเลขถูกกันดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่นี่เก๋ ตัวแรกยังไม่ออกเลย หรือออกแล้ว เอาอีกแล้วสีดอีกแล้วเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะ ลุ้นไปเรื่อยๆบางทีเขาอาจจะขึ้นช้าแต่ก็ขึ้นนะ อ่ะเราลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะเลขทูป อุ้ยมาแล้วตัวที่สอง ตัวแรกเป็นเป็นอะไรดีเนี่ยหนึ่งเจ็ดแปดหรือว่าเจ็ดแปดแล้วตัวที่สามกำลังโผล่ได้ยังไงเอาแล้วแต่ดุลพินิจของ เอฟ ซี และท่านผู้ชมจ้ะ อ่ะ ออกมาแล้วตัวสุดท้าย ประมาณนี้จ้ะวิเคราะห์เอาว่า จะคือเลขอะไร เนาะ ข้างล่างไม่ต้องตีเป็นเลขอะไรอะเอาหนึ่งเจ็ดแปดนี่แหละอะ อ่ะเราได้เลขทูปเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะไปทำทานต่อโดยการให้อาหารปลาข้างหลังสระอยู่ข้างหลัง คาถาเรียกปลา
ดูแล้ววิชาคาถา เด็กอุ้ยไม่ทำได้เงียบเลยนั่น
บ่ายมาต้มเต็มแล้วโอ้โหปลาหลายจริงปลาลาดพริกอุ้ยอุ้ย
โอ้ดูดิ ปลาตะเพียน
ก็นี่เป็นเป็นปลาอะไรตะเพียนเหรอโอ้ยกลางหลาย
ตะเพียน ตะเพียนเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวปลานิล
ปลานิลก็มีนะ
ตัวเป็นกิโลเลย
เจอก็วัดสมานมิตรมีแต่ปลาดุก บิ๊กอุยทั้งนั้นอยู่นะอุ้ยอันนี้มีตะเพียนก็
อืม ปลานิล
ก็ปลานิล ตัวกำลังนางๆอยู่เลยอ่ะ อุ้ยตัวไม่ใหญ่นะเนี่ย ทำอาหารพอดี
ตัวใหญ่ต้องมีไหม ทำไม
โอ้โหเพียบเลย
พูดนี่ตัวนี้ดูดิ มาละไอ้ดุกมาละไอ้ดุกมาละ
อ่ะคลิปนี้จบก่อนนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า